ดีค่ะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เราก็ยังคงกักตัวอยู่บ้านงั้นมาทำกับข้าวกันค่ะ ส่งต่อความรู้สึกดีๆด้วย Wilaibrands เลยนะคะ เพราะวิไลเป็นคนชอบกินกุ้งก็เลย ยังคงอุดหนุนกุ้ง บี เค Food อย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าอยู่บ้าน แต่ก็มีหมูไก่ปลาหมึกปลานะคะ แต่ว่าชอบทำเมนูกุ้งเหตุผลเพราะว่าหนึ่งง่ายสองอร่อยและสามชอบกินกุ้งนะคะ อันนี้ก็จะทำเมนูกุ้ง อันนี้จะทำกุ้งผัดปวยเล้งกับเห็ดนะคะ ก็จะมีปวยเล้งที่หั่นมาเรียบร้อยแล้ว เห็ดนะคะ แล้วก็มีกระเทียมค่ะ แต่ตอนนี้วิไลลวกกุ้งก่อนนะคะ ลวกกุ้งก่อนไม่ใช่อะไรนะคะ พอดีตื่นสายแล้วว่าอันนี้ก็คือกุ้งไซส์จัมโบ้ก็คือแช่ฟรีซมานะคะ ก็เลยละลายน้ำก่อนเพราะว่าไม่มีเวลารอหิวแล้วนะคะ อันนี้ละลายน้ำนี่ขนาดละลายน้ำให้ลูกค้าดูไซส์กุ้งนะคะ คือละลายแล้วไม่ได้เหลือตัวจิ๋วนะ คือชั่งมาน้ำหนักหนึ่งถุงเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นหนึ่งถุงน้ำแข็งนะคะ ดูดูไซส์กุ้งนะคะนี่สำหรับร้านอาหารนะแม่ๆนะ ถ้าช่วงนี้ทำกับข้าวส่ง Delivery หรือแบบทำข้าวกล่องนะคะ ก็สั่งไปทำได้แบบนี้คือให้เขากินอิ่มๆ ให้คนที่รับไปรู้สึกว่าโอ้โหต้องมาอุดหนุนเพิ่มแบบนี้นะคะ วัตถุดิบทุกอย่างก็จะครบแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้ง เป็นเห็ด เป็นกระเทียม แล้วก็เป็นปวยเล้งนะคะ ตอนนี้ก็ ให้ร้อนค่ะ แล้วเดี๋ยวใส่น้ำมันกันเลยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ กระเทียมค่ะ ลำดับต่อมาใส่เห็ดค่ะ เพื่อให้เห็ดสุกก่อนนะคะ เพราะปวยเล้งสุกเร็วนะคะ กระเทียมก็จะเริ่มหอม กลิ่นก็จะเริ่มมาหอมกรุบกริบกรุบกริบแล้วค่ะนี่นะคะน่ากินมากๆค่ะวิไลก็ใส่ปวยเล้งลงไปแล้วนะคะปวยเล้งก็จะมีโพแทสเซียมมีแคลเซียม แต่ว่าคุณแม่ๆที่ทานปวยเล้งนะคะ ก็ต้องระวังเพราะว่าการทานปวยเล้งมากๆเนี่ยมันก็จะมีผลกับว่าถ้าเกิดเรามีนิ่วในไตตัวนี้มันก็จะไปสะสมนะคะ ก็เวลาทานอาหารนะคะ ก็สังเกตตัวเองด้วยนะคะ ไม่ทานอะไรซ้ำๆบ่อยๆกินผัดๆกันนะคะ ผลัดๆกันว่ามื้อนี้กินผักนี้มื้อนั้นกินผักนู้นนะคะ อันนี้วิไลก็ใส่ปวยเล้งลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่ซอสปรุงรสกันนะคะ ซอสปรุงรสก็วิไลจะใส่น้ำมันหอยซอสภูเขาทองแล้วก็ผงฟ้าไทยที่ปราศจากผงชูรสเล็กน้อยนะคะนะคะ หลังจากใส่ซอสปรุงรสวิไลก็จะใส่กุ้งเข้าไปค่ะนี่กุ้งก็จะทำให้ของเราดูน่ารับประทานเพิ่มขึ้นนะคะ ด้วยสีสันที่สดใสรสชาติที่ดีงามนะคะ กุ้งก็ บี เค Food ที่เดิมค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ผัดอีกแป๊บนึงผักเริ่มนิ่มแล้ววิไลก็ตักขึ้นนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ เป็น ปวยเล้งผัดกุ้งแล้วก็ใส่เห็ดลงไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ